ความเก่งและความอัจฉริยะเป็นสิ่งที่เราสามารถบ่มเพาะได้นะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการออกแบบและมีแบบแผน และแน่นอนมันเป็นวิทยาศาสตร์สมอง และวิธีการก็คือเราทำซ้ำสิ่งนั้นจึงกลายเป็นสิ่งนั้น สรุปแล้วมันมี 3 ขั้นตอนนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นอัจฉริยะและเก่งกาจได้ก็คือ การเริ่มต้น การพัฒนาและการรักษาความก้าวหน้า ความเก่งกาจเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากการกระทำทำซ้ำทำซ้ำมากกว่าพันธุกรรมของคุณซะอีก โทนี่ โรบินเคยบอกว่าเมื่อเราทำซ้ำสิ่งใดเราจะเป็นปรมาจารย์ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นการทำซ้ำเป็นปรมาจารย์ของความสำเร็จเช่นเดียวกัน การกระทำที่เรียบง่ายนี้ เมื่อทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะเปลี่ยนแปลงเราได้ ไปสู่ความเก่งกาจจงจำไว้เลยนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีความเก่งกาจอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว เราทุกคนมีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้ว แค่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสภาวะที่จะใช้มันแค่นั้นเอง การฝึกซ้อมครั้งแล้วครั้งเล่าจึงจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปสู่อนาคตที่ต่างจากจุดเดิมได้ครับ การฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งกาจและอัจฉริยะเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเกินไปครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจุดประกายให้กับตัวเองก่อนว่าเราอยากจะเป็นแบบใครล่ะ ใครล่ะที่เราอยากจะเอาเป็นโมเดลของเราเป็นรูปแบบที่เราอยากจะเป็น เช่น คุณชอบสตีฟ จ็อบส์ คุณชอบอีลอน มัสก์ คุณชอบแจ็ค หม่า หรือจะเป็นคนไทยก็ได้ครับที่คุณชื่นชอบ และเขาเป็นตัวอย่างที่ดีกับคุณ คุณจงตั้งใจนะครับ ฝึกเสพพวกเขาอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ อ่านหนังสือ หรือแม้แต่สัมมนาที่คุณอาจจะเข้าไปเรียนรู้กับพวกเขาได้ ถ้าคุณอยากเป็นใครไปศึกษาและไปคลุกคลีอยู่กับคนเหล่านั้นนะครับ ก็จะทำให้คุณนะครับสามารถได้โมเดลบางอย่าง และเรียนรู้ที่จะกลายเป็นสิ่งนั้นคำว่าโมเดลไม่ใช่การก๊อปปี้นะครับ เพราะว่าคำว่าโมเดลมันคือยังคงเป็นคุณอยู่ครับ ยังคงเป็นจริตแบบคุณ แต่คุณแค่ถอดแบบกลยุทธ์บางอย่างของพวกเขามา เพื่อที่จะฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสิ่งนั้นมันกลายเป็นของคุณครับ คนที่เขาเก่งๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาเคยล้มเหลวมาก่อนครับ และเขาก็มีกลยุทธ์ต่างๆ ที่ทำให้พวกเขาไปสู่ความสำเร็จ แน่นอนสิ่งที่จะย่นระยะเวลาให้คุณเนี่ยสำเร็จได้เร็วขึ้นก็คือ เรียนรู้จากคนที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นทางลัดที่ดีที่สุดแล้ว หรือแม้แต่ตัวคุณเองที่อาจจะเคยทำผิดพลาดหรือล้มเหลวอะไรมา แล้วคุณเรียนรู้ที่จะสร้างสิ่งใหม่ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แน่นอนครับ มันจะทำให้คุณสามารถทำสิ่งใหม่ได้อย่างถูกต้องในครั้งต่อๆไป สถานที่ที่เรียบง่ายที่จะช่วยให้เรามีสมาธิในการฝึกเรื่องนี้อย่างเต็มที่ คือที่ไหนครับ นั่นก็คือที่ที่ตัวเองรู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เวลาที่คุณอยากจะฝึกให้ตัวเองเป็นคนอัจฉริยะ อาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักครู่นะครับ ในตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ หรือสถานที่ที่คุณชอบก็ได้ ลองทบทวนดูสิว่ามีอะไรที่ฉันพัฒนาได้ดีขึ้นบ้าง มีอะไรที่ฉันจะเรียนรู้ได้บ้าง ฉันอยากเป็นใครล่ะ ถามตัวเองอย่างนี้ทุกวันครับ แล้วก็มองหาการเรียนรู้ในวันนั้น อย่าไปเชื่อและงมงายเรื่องการเก่งตั้งแต่เกิดครับพรสวรรค์ที่ติดตัวมานั้นไม่ได้เป็นเรื่องบ่งชี้ว่าใครจะสำเร็จในอนาคต เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีความเก่งตั้งแต่เกิด แต่ไม่สามารถทำเงินได้เป็น อันนี้ก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถฝึกได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพรสวรรค์ก็ฝึกได้จากพรแสวงนี่แหละครับ ความเก่งกาจส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากทักษะทางตรงหรือทางอ้อมนะ เพียงอย่างเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันเป็นทักษะของการที่คุณสามารถจะสังเคราะห์ ผสมผสานความรู้ต่างๆ มากลายเป็นคุณมากกว่า และคุณสามารถใช้มันได้อย่างแท้จริง อันนี้เขาเรียกว่าอัจฉริยะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้แต่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ไม่สามารถทำเงินกับมันได้เลย ก็เรียกได้ว่าไม่มีประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญทั้งกับทักษะทางตรงและทักษะทางอ้อม และมันจะส่งผลต่อความเก่งกาจของคุณในระยะยาวมากกว่า ทักษะพื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่าง เช่นอะไรนะครับ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณจะเก่งแค่การพูดไม่ได้นะ คุณอาจจะต้องทำรูปเป็นบ้าง ทำวิดีโอเป็นบ้าง แน่นอนครับทุกอย่างมันไม่ perfect หรอก คุณจะต้องพยายามที่จะกล่อมตัวเองให้ลงมือทำและยืนระยะอยู่ในการฝึกสิ่งนั้น แต่การที่คุณสามารถมีความรู้ความสามารถหลายอย่าง แล้วประยุกต์ให้มันเป็นในแบบของคุณ และดีที่สุดในแบบคุณ มันก็จะกลายเป็นเครื่องมือและอาวุธสำคัญทีเดียว ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำเงินจากมันได้ และคุณก็จะสามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นอัจฉริยะและคนที่เก่งกาจด้วยตัวเองได้ครับ และหลุมพรางสำคัญสำหรับการเป็นคนเก่งก็คือ คุณจะอึดอัดคับข้องใจอย่างมากเลยครับ เวลาที่เราเนี่ยจะปรับมาตรฐานระหว่างจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 3 4 จนไปถึงจุดที่คุณอยากเป็นเนี่ยมันจะมีความอึดอัดคับข้องใจมากๆ จุดนี้เป็นจุดที่คุณจะต้องเจอทุกคนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยอมรับเงื่อนไขข้อนี้ได้ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองนะจากคนธรรมดาเป็นอัจฉริยะได้ และสิ่งสำคัญในการฝึกฝนตัวเองเนี่ยอย่าไปนับจำนวนนาที อย่าไปนับจำนวนระยะเวลาเลยครับ ให้นับจำนวนครั้งที่คุณทำซ้ำจะดีกว่า คุณทำซ้ำกี่ครั้งล่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีพี่ๆหลายคนนะครับ บอกว่าทำไมโอป้าพูดเก่งจังเลย ในคลิปวิดีโอในไลฟ์สดไม่เห็นจะใช้โพยเลย โอป้านะครับทำซ้ำมามากเกิน1,000 ครั้งแล้วครับ โอป้าทำมามากกว่า 3 ปีนะ ถ้าเปรียบเทียบระยะเวลายังไม่รวมกับระยะเวลาที่ฝึกในงานประจำอีก เพราะว่าเราเป็นผู้บริหารนะครับ การ present การขึ้นเวที การที่เราเป็นวิทยากรในหน่วยงานเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ แน่นอนครับมันบ่มเพาะมานานหลายปี แต่ถ้าเทียบเป็นจำนวนครั้งเนี่ยเกิน1,000 ครั้งแล้วครับ จงถามตัวเองว่าอะไรล่ะที่ฉันจะทำซ้ำได้มากที่สุดเป็นจำนวนครั้งที่มากๆ เพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และแน่นอนเราจะต้องแบ่งทักษะออกเป็นส่วนๆและฝึกจนชำนาญ คุณอาจจะเริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆที่คุณอยากฝึกก็ได้ ตอนที่โอป้าเข้าโลกออนไลน์ใหม่ๆนะครับทำอะไรไม่เป็นเลย ไลฟ์สดก็ยังไม่เป็น ตอนนั้นเริ่มจากฝึกทำรูปภาพก่อนนะครับ แล้วก็มาไลฟ์สด แล้วก็จากไลฟ์สดเนี่ยเริ่มพูดเก่งละนะในออนไลน์ ก็เริ่มฝึกที่จะทำคลิปวิดีโอละ ค่อยๆฝึกมานะครับ แล้วนำทุกอย่างมาเชื่อมโยงกัน สิ่งสำคัญในการเป็นอัจฉริยะและเก่งกาจก็คือ คุณสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่คุณรู้ได้ และแน่นอนมันจะทำให้คุณพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว จงอย่าคาดหวังการพัฒนาแบบก้าวกระโดด แต่จงมองหาวิธีพัฒนาขึ้นวันละนิด แต่ลงลึกทุกๆอย่างที่คุณรู้ที่คุณเป็น ยิ่งคุณเนี่ยล้มเหลวหรืออาจจะเจอปัญหาระหว่างทาง คุณยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้น การตะเกียกตะกายของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ดราม่ากับชีวิตและอารมณ์นะครับ แต่เป็นสิ่งที่ทดสอบคุณว่าคุณจะยังยืนหยัดและยังอยากได้เป้าหมายคุณอยู่หรือเปล่า การซ้อมวันละนิดย่อมดีกว่าการโหมซ้อมสัปดาห์ละครั้งจริงไหมครับ ตอนที่โอป้าอยู่มัธยมปลายนะครับ ก่อนที่จะไปแข่งกีฬาเขตเนี่ย ก็จะต้องซ้อมนานถึงประมาณสัก 3-4 เดือนเลยทีเดียวครับ เราต้องวิ่งเยอะออกกำลังกายเยอะเล่นกล้ามเนื้อเยอะมากๆ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าโอป้าไปซ้อมเนี่ยตอนใกล้แข่งเนี่ยก็จะทำให้เราปวดกล้ามเนื้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซ้อมวันละนิดย่อมดีกว่าการโหมซ้อมอย่างที่บอกนะครับ สิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญสำหรับการฝึกก็คือ คุณทำวันละนิดแต่ว่าคุณจดจ่ออย่างเต็มที่ ความสามารถในการจดจ่อเป็นทักษะอย่างหนึ่งครับที่คนสำเร็จเขามีกัน เวลาที่คุณเนี่ยฝึกอะไรบางอย่าง แล้วเจอจุดผิดพลาดเนี่ยคุณก็จะลงมือแก้ไขในวันนั้นเลย หรือมีการทบทวนตัวเองครับว่าอะไรคือจุดที่ผิดพลาด อะไรคือจุดที่เรียนรู้ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้คุณเนี่ยไปต่อได้ จงฝึกคิดให้เป็นภาพแล้วใช้จินตนาการภาพที่ชัดเจนสำหรับส่วนย่อยๆว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างในแต่ละวัน ว่าเราจะต้องลงมือทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อะไรที่เราจะพัฒนาบ้างได้ในแต่ละวัน ความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่มันเป็นข้อมูลสำคัญ กุญแจสำคัญเลยก็ว่าได้ ที่ช่วยให้สมองคุณเนี่ยสร้างการเชื่อมโยงที่ถูกต้อง เวลาที่คุณผิดพลาดคุณอยากจะทำให้มันดีกว่าเดิมไหมครับคำตอบก็คือใช่ และนั่นแหละครับเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงต้องเรียนรู้ทุกครั้งที่เราผิดพลาด และทำไมเราจึงต้องทำซ้ำและฝึกให้มากพอ เพื่อที่จะทำให้สมองเนี่ยจำโครงสร้างซ้ำๆที่จะสามารถเชื่อมโยงไปสู่จุดที่มันควรจะเป็นได้อย่างถูกต้องครับ และสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลายเป็นอัจฉริยะ คุณจะต้องกล้าเผชิญกับปัญหาและหมั่นแก้ปัญหาให้เป็นนิสัย อย่าหนีกับปัญหานะครับ การฝึกซ้อมช้าๆแบบเต่าคลานเนี่ยก็ยังดีกว่าคนที่ไม่เริ่มทำอะไรเลยจริงไหมครับ แต่แน่นอนเวลาที่เราไปอย่างช้าๆเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองได้อย่างชัดเจนขึ้น เพื่อลงมือแก้ไขได้อย่างตรงจุด ทุกครั้งที่คุณทำได้ถูกต้องก็ชื่นชมตัวเอง ทุกครั้งที่มันผิดพลาดก็แค่เรียนรู้แค่นั้นเองครับ และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับก็คือเป็นนักงีบครับบรรดาอัจฉริยะระดับโลกส่วนใหญ่เป็นนักงีบกันทั้งนั้นครับเพราะว่าการนอนหลับนิดหน่อยนะครับจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้น เช่นนะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยก็จะนอนนะครับหรืองีบนั่นแหละนะครับหลังมื้อเที่ยงวันละ 10-20 นาที อันนี้เป็นต้นครับอีลอน มัสก์ก็ทำอย่างนั้นครับบิลเกตก็ทำอย่างนั้น มันคือการพักผ่อนสมองชั่วคราวครับการที่เราโหมทุกอย่างแบบทีเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะ มันทำให้สมองมันล้าและมันเหนื่อยครับจนเราไม่อยากจะทำสิ่งนั้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโฟกัสก็เป็นเรื่องดี แต่การพักผ่อนสมองชั่วคราวก็เป็นเรื่องดีเช่นเดียวกัน ในการสร้างความเป็นอัจฉริยะให้กับตัวคุณนะครับ และสิ่งที่คุณจะต้องฝึกข้อต่อมาก็คือ การฝึกจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ใช่ไปโฟกัสที่ความล้มเหลวหรือผิดพลาด หรือความไม่ดีพอ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเรียนรู้จากหนังสือให้อ่านรอบเดียวแล้วปิดหนังสือแล้วก็เขียนสรุปมัน ถ้าคุณฟัง podcast ให้คุณฟังหนึ่งรอบ แล้วก็เขียนสรุปมัน หรืออาจจะฟังหลายรอบก็ได้สำหรับบางท่านที่อาจจะไม่เข้าใจ จงฝึกที่จะเขียนสรุปสิ่งต่างๆ ฝึกสังเคราะห์สิ่งต่างๆ คนสำเร็จเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการสังเคราะห์ครับ อย่างเช่นอีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ เขาขอที่เรียนรู้ว่าต้นไม้มีรายละเอียดอะไรบ้าง มีลายเส้นได้อย่างไร มันเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสังเคราะห์มันได้ นั่นเรียกว่าคุณก้าวเข้าสู่ความเป็นอัจฉริยะครับ ในระหว่างทางที่คุณกำลังฝึกซ้อมกับตัวเอง ฝึกฝนกับตัวเอง ถ้าเกิดว่ามันมีความอ่อนเพลียนะครับ หรือเหนื่อยล้าเนี่ยก็ให้คุณนอนหลับพักผ่อนได้เลย อย่ารู้สึกผิดที่คุณจะต้องพักผ่อนนะครับ จงฝึกฝนให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กระปรี้กระเปร่า แต่ถ้าเวลาเหนื่อยก็คือเหนื่อย ก็คือนอนพัก พักผ่อนงีบสักพักหนึ่งก็ได้ครับ ให้ตัวเองรู้สึกดี และก่อนเข้านอนให้นึกภาพที่ตัวเองกำลังใช้ทักษะที่ต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบในหัวสักรอบหนึ่ง เขาเรียกว่าการจบทุกอย่างในหัวก่อนนอนครับ และจงชื่นชมกับตัวเองบ้างเมื่อทำสิ่งนั้นเสร็จหรือฝึกสิ่งนั้นเสร็จครับ เช่นคุณฝึกไลฟ์สดจบนะครับ แล้วคุณแบบจากคนที่กลัวกล้องเนี่ยมาฝึกไลฟ์สด แล้วคุณกล้าไลฟ์สดใช่ปะพอคุณไลฟ์สดจบปุ๊บ เฮ้ย ฉันเป็นคนเก่งมาก เอามือตบไหล่ตัวเองครับ ฉันเป็นคนเก่งมากเลย ฉันเป็นคนเก่งมากจริงๆ และฉันกล้าหาญมาก อันนี้คุณให้กำลังใจตัวเอง แบบนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยอยากจะรับใช้เราต่อไปต่อไป เพราะว่าเขาทำงานตามคำสั่งเรา แล้วเราก็ชื่นชมเขา อันนี้เป็นสิ่งที่จิตของเราต้องการครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการฝึกฝนก็คือทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำ แล้วก็ทำซ้ำ ทำซ้ำเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาตัวเองครับ อย่ารอแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้น แต่จงทำซ้ำแล้วเกิดแรงบันดาลใจต่างหาก จงตื่นเช้าทุกวันไปทำงาน แล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะลงมือทำอย่างมากเลย ฉันอยากจะฝึกฝนซ้ำๆย้ำๆ ฉันอยากจะเป็นคนที่เก่งกาจ จงตั้งพันธสัญญากับตัวเองแบบนี้ คนที่เขาประสบความสำเร็จและเก่งกาจนะครับ เขาจะไม่เลือกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่เขาจะทำทุกอย่างที่เขาต้องทำและควรทำครับ แล้วก็ทำให้จบด้วย แรงจูงใจจะมาจากจุดนั้นแหละครับ เมื่อเราเริ่มรู้สึกไม่พัฒนาตัวเอง ให้เราเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการฝึกหรือนิสัยใหม่นะครับ เช่น ฝึกให้เร็วขึ้น ฝึกให้ทำทันที เป็นต้น เคยเป็นไหมครับที่คุณกลัวกล้อง กลัวการทำธุรกิจอะไรใดๆก็แล้วแต่ วิธีการนะครับในการเลิกคบกับความกลัว ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ก็คือการลงมือทำทันทีนี่แหละครับ มันทำให้คุณเนี่ยเลิกคบกับความกลัวได้เร็วมากๆ แล้วความรู้สึกที่คุณเนี่ยเริ่มทันที มันจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้มากกว่าคนอื่น 3-5 เท่าเลยทีเดียว จงให้เวลากับการเติบโตของตัวเองอย่างน้อย 90 วันนะครับ เป็นการบ่มเพาะความกล้าหาญ ความทรหด ความอดทน และแน่นอนครับ คุณก็จะสามารถสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาได้ เป็นนิสัยแห่งการโฟกัส เป็นนิสัยดีๆ ขึ้นมาแทนที่นิสัยเดิมๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณกำลังปรับระดับมาตรฐานตัวเอง ให้เปลี่ยนจากคนธรรมดามากลายเป็นอัจฉริยะด้วยตัวเองได้ครับ จงตั้งมั่นและมีพันธสัญญากับตัวเองว่า จะทำเป้าหมายของตัวเองให้จบ ความเป็นอัจฉริยะเนี่ยอยู่ที่การมีพันธสัญญากับตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหน ความเก่งกาจเนี่ยจะต้องค่อยๆเติบโตไป จงให้ระยะเวลากับมันนะครับ ไม่ด่วนตัดสินว่าฉันทำไม่เก่ง ฉันทำไม่เป็น มันมีอย่างเดียวครับ คุณทำให้ต่อเนื่องอย่างมีกลยุทธ์ก็พอ และสิ่งนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นโมเดลที่สามารถทำซ้ำได้ ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นอัจฉริยะได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการทำซ้ำเป็นปรมาจารย์ของความสำเร็จ การลงมือทำที่เรียบง่าย ที่เรียกว่าการทำซ้ำนี้จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างเร็วกว่าคนอื่น และแน่นอนครับ คุณคู่ควรที่จะเป็นอัจฉริยะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ podcast นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอาหารสมองที่ดีกับพี่ๆนะครับ ที่ทำให้เราสามารถมี growth mindset เกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ว่า เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการฝึกตัวเองด้วยการทำซ้ำนะครับ keyword ในวันนี้ก็คือการทำซ้ำเป็นปรมาจารย์ของความสำเร็จ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ